ไปแล้วครับวันนี้ไปเจอกันที่สนามช้างนะครับ งานแดกบุรีรัมย์1000 เมตรนะครับ บ๊ายบายนะลูกเจอกันบุรีรัมย์รถเรามาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ให้บี้ยืมไปข่มขู่อาร์ตประสุทธิ์นะครับว่า มาลองกันหน่อยกับ R1M นะวันนี้เดี๋ยวเอากุญแจให้บี้ไปเบิ้ลเต็มที่เลยนะครับ โอ้ยโหแม่งไฮดรอลิก <laughs> น้ำมันหมดไป <laughs> หนักไหมหนัก190กว่า200อ่ะ ได้เลยครับสูงนิดนึงนะ เอากระจกลงไหมหรือไม่ต้อง ใช้ไหม
หาถึงพอดีครับอันนี้เรียกว่าถึงพอดีป่ะ
เป็นบัลเล่เลยนะครับ ตี ถ้าตีเร็วรถก็ตีวงกว้างๆหน่อยอย่าให้รถดับแค่นั้นแหละ ไปแล้วครับ
วันนี้นอกจากในสายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเชลซีนะครับกับบุรีรัมย์พันเมตรนะครับผมเราได้ชมกันแบบนี้ตอนนี้ในระยะนี้ของว่าอยู่ในไหน201นะครับ201นะครับ1/8นะครับ ตัวเลขตรงนี้ บอกเลย
นี่ครับบี้เดอะสกานะครับมาแล้วครับ
คนไหนมาจาก
r1M หล่อๆ ขาลอยเลยครับ
เป็นไงครับพี่6.6ครับ หลังมันนี้ครับช่วยดึงกางเกงออกจากร่องตูดด้วยนะครับมาเอาแผ่นกล้องไป มาเอา มาเอาจากจริงๆแล้วนะครับ
นี่โอ้โห
ฟังเสียงหน่อย
ฟังเสียงนะครับ โอ้ โห สุดยอดครับ ติดใจนะ เสียวเสียว โอ้โห เอาไว้ข่มคู่ต่อสู้ สุดยอด น้องบี้ครับน้องบี้ หาที่ว่างเจอไหมครับ ชอบชอบชอบแล้วสงสัยได้ถอย บอกพี่นพเลยนะ บอกไม่ขี่ R15 แล้วมาคันนี้เลย
สุดจัด
แล้วพี่แจ๊คครับเอียงฝั่งไหนครับผม
R1M
เดี๋ยวเราพูดถึงอะไรอยู่เอียงซ้ายไม่ตายละเอียงขวาตายละ
ใจเสียงสะเดามากเลย
เหงียนนี่เล่นแรงสวย
ป้องแบบ ป้องปัง
เป็นไงบ้างครับครั้งแรกที่ขี่
ผมเมื่อกี้นี่
โอ้ เดือดมาก
เดือดมาก
คุณเห็นมีบูธ
แค่นิดเดียวนะแค่นิดเดียวนี่คือแบบสุดแล้ว
อุปกรณ์เยอะเลยนะครับอุปกรณ์
สุดจัด
สุดยอดครับผม
จะสู้แลมโบคันทองได้ไงครับ
นี่แรง
นี่แรง
เลยตอนนี้
แล้วก็ยังมี
สุดจัด
ครับผม